คือวันนี้ที่พ่อเนี่ยเชิญมาเนี่ย
อ่า
จะมาจับโป๊ะมาจับโป๊ะพี่นิกกี้
จะโป๊ะโป๊ะ
ใช่
เพราะเขาเนี่ยมีผู้หญิงที่ซ่อนไว้อยู่เยอะมาก
อ่า
คือพี่นิกกี้เอาจริง เขาจะไม่ค่อยแบบไปต่างประเทศหรือไปโชว์อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาซ่อนเงียบ
อ๋อเหรอ
เขาเก็บ เขาซ่อน อ่ะบอใบไม้มีใครบ้างที่คุยอยู่
มี
มีใครบ้างอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
มีบอยไม้
มีบีไหม
มีตัวบีบอยไม้
เอาดีๆนะ
มีสิ
แต่ที่วันนั้นที่วิดีโอคอลหาพี่อ่ะ
อันนั้นเลิกไปแล้วต่างชาติ
อันนั้นต่างชาติ
พอ
นิกกี้มึงเนี่ยคาสโนวาตัวจริง
ไม่มีครับข่าวลือครับ
เฮ้ยโอ้โห
แต่คุยไหม
เป็นคนดีแล้วเป็นคนดี
ข่าวลือครับ
ยอมรับไหมว่าคุยเยอะตอนนี้
ยอมรับมา
ตอนนี้ไม่เยอะแล้วครับเมื่อก่อนนะมีแต่ปัจจุบันไม่ค่อยเยอะแล้วแต่น้องบอมี
ใครบ้างบอกได้ไหมบอกได้ไหม
น้องบอคือใคร
น้องบอมีเดี๋ยวต้องรอติดตาม
คนในวงการหรือนอกวงการ
เบรกสี่เดี๋ยวบอมา
แจ็คเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วมีภรรยาที่น่ารักมีลูกที่น่ารัก
หยุดเลยหยุดหยุดเลยไม่เที่ยวเลย
แต่แจ็คหยุดแล้วครับ
อ่ะเจแฟนมีแฟนน่ารัก
ใช่ ผมก็มีแฟนแล้ว
อาเจแปนก็หยุดแล้วครับ
อ่ะกูเนี่ยหยุดละกูนี่ไม่เอาละ
มันยังไม่หยุด คุณยังไม่หยุดล่าสุดไปด้วยกันยังไม่หยุดครับพี่หนุ่มหลังกล้องยังมีอยู่